ร้านขายปลา ช่วงเช้าตลาดสด เทศบาล 3 ตลาดเช้าศรีสะเกษครับ โอ้หลายแห่งครับพี่น้องครับปลา เป็นปลาบานๆมีแทบทุกชนิดนะครับพี่น้องครับโดยเฉพาะปลารสนี่ครับพี่น้อง โอ้ขอทาครับพี่น้อง บรรยากาศของตลาดสด ตลาดสดศรีสะเกษครับพี่น้อง